อรุณสวัสดิ์ยามเช้าสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะบอกคำเตือนก่อนได้ไหมหรือได้นะ โอ้ยแต่มืดมากมองอะไรไม่เห็นเลย เปิดไฟ นี่ มันเช้าอยู่ เอ้า เปิดผิดอีก เออ มองอะไร น่าเอ๋อมากเลยตัวนี้ เอ๋อจัง เอ๋อจัง ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เพิ่งเปลี่ยนเสื้อใหม่ คือตัวนี้เสื้อของฮานะเลยแต่ว่าฮานะมาให้ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสัตว์เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีวันที่ผมจะไปเที่ยวแล้วผมก็จะเอาโทรศัพท์ไปเที่ยวด้วย ผมก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ผมจะไปเชียงใหม่ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไม่ได้ไปก็คือผมก็จะถ่ายอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ให้พ่อผมไป เฮ้ยทำอะไรทำอะไรก็ทำไม ก็ทำไม เนี่ยขี้อ้อน แล้วก็ชอบกวนด้วย เนี่ยตรงนี้เป็นรูปหัวใจ อันนี้คือหมาวัดหน้าห้องน้ำ ส่วนนี้คือหมาวัดดำ ตบมือดิ แปะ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  ทำซ้ำเก่งนะ แต่โชว์ก็ไม่เก่งเลย โอ๊ยเจ็บ เฮ้ย มีการมองด้วยนะ โอ้จิมมี่ใหญ่โตจัง จริงๆร่ำเป็นผู้ชายนะ แต่กูจะเรียกจิมมี่ จิมมี่ของมันแบบ จิมมี่ของล่ำอะมัน มันแบบ จิมมี่ของล่ำมันแบบก็ใหญ่กว่าของโชโว้ยทำอะไรเนี่ย ไปเดอร์แมนหรือไงอะ อาจจะมองภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ภาพมันมืด อะไร อะไร อะไรสู้กันเลยมั้ยล่ะ สู้กันเลยไหมล่ะ ดูการต่อสู้ระหว่างสองหมาตัวนี้ สองหมาตัวนี้น่าจะทำอะไรกันอยู่ ไปดูสัตว์ตัวอื่นกันเลยที่ตกลงมาจากฟากละอ่ะ ก็จะเจอกับพวกปลาพวกนี้นะ และพวกปลาพวกนี้ผมก็เคยอัปเดตไปแล้วแหละ แต่ว่าผมขอเอา เนี่ยไอตัวเนี้ยชอบตอดนิ้ว จักจี น้อง ดูตัวเนี้ย นั่นก็คือช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์อยู่ตรงนี้ นั่นคือช็อกเกอร์ ผมเอาให้ดูเลยช็อกเกอร์ เฮ้ย ตื่น นาฬิกานี่นี่คนอุ้ย นั่นแหละช็อกเกอร์เห็นไหม เนี่ยเนี่ยนี่คือช็อกเกอร์ แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ อันนั้นปล ลากด ปลากดทองคำ ผมจะเรียกว่าขบวนการทองหู แล้วก็ไอ้เจ้าปลาบึกก็แล้วก็ปลากระทงหูไม่ใช่กระทงหูนิ้ว อันนี้เขาเรียกว่าปลาปลาเลยนะ ปลาบึกกับปลาสวายมั้ง แล้วก็ปลาแรดหัวเหมือนแรด ขอจับหน่อยขอจับหน่อยได้ไหมสามตัวนี้ ขอโทษเอา โอเคไปตรงอื่นกันดีกว่า ขบวนการม้วนตัว แล้วก็จะโผล่อยู่ตรงนี้ก็คือห้องครัวของเราซึ่งไม่มีสัตว์เลยเลยตรงนี้ก็คือห้องของพี่ไพที่เสียไปแล้วประมาณ เสียไปตอนไหนพี่ไพยากยาก นานแล้วทุกคนน่าจะสองปีสามปีเลยแล้ว แล้วผม ผมมันก็จะติดบ่อปลาตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกอะทุกคนอาจจะ ตอนนั้นอะตอนที่ผมยังทำคลิปแรกๆอะแล้วผมจะวางไปให้ดูตอนที่ผมสร้างบ่อปลาตอนแรกๆก็คือ นี่ก็คือที่ ที่สร้างบ่อปลาตอนแรก ตรงที่สองก็จะเป็นตรงนี้ตรงที่สามก็จะเป็นแบบ ตรงที่สามจะเป็นในบ้านเลยซึ่งผมไม่เอาอะเพราะว่าอยู่เยอะ ทุกคนตาภาพออกมาหากินกันแล้ววันนี้เต็มเลย เหนือออกมาหากินกันแล้วสองสามตัว แล้วก็ตัวหนึ่งที่ เห็นตัวนั้นไหมตัวนั้นมีรอยด่างเต็มเลยซึ่งไม่รู้มันใช่รอยด่างหรือเปล่านะ ผมขอหยิบน้องออกมาก่อนนะ ซึ่งน้องตัวนี้จะเล็กจะเป็นพี่คนกลาง โอ้ยขอโทษที เนี่ยคนนี้คือน้องคนกลาง ไปไป ออกบ้านไปเลย ไปแล้ว ไปใครไปดูตรงนั้นกันเลยดีกว่าไหมไปเลยที่ผมจะอัปเดตก็คือ น้องปลาเข็มแล้วก็ไข่หอยเชอรี่ที่มาตอนไหนไม่รู้ ผมจะรีวิวบ้านนะ ก็ปลาเข็มเอาไปแล้ว น้องหายไปไหนกันหมดวะ หายไปไหนหมดวะ อ๋ออยู่นี่ นี่ น้องว่องไวมากเลยเอาไปแล้ว แล้วก็น้องจระเข้ที่ผมไปซื้อมาจากตอนที่ผมไปตลาดตอนที่ผมไปเมืองโบราณเนี่ยตอนที่ไปทัศนศึกษาตอนปสอง ตัวนี้แหละผมชอบสุดแล้วจระเข้ ผมไปทัศนศึกษาตอนปสองคือโคตรสนุกเลย ที่เมืองโบราณ ซึ่งผมเข้าบ้านผีสิงแล้วก็คือกระโดดเป็นแมวเลยทุกคนแม่งก็กรี๊ด ทุกคนแม่งก็กรี๊ดกันใหญ่เลย ผมก็เลยซื้อไอ้ตัวนี้มาแล้วก็ไอ้ทำเสียง เหมือนจักจั่นแล้วก็ถุงตด ตอนนั้นน่ะตอนนั้นมันมีเพื่อนชื่อธันวาใช่ไหมมันปล่อยถุง มันถุงถุงถุงตดอะเข้ามาใส่ในรถปั๊บระเบิดเลย โคตรฮาตอนนั้นแต่ธันวามันลาออกไปแล้ว และนี่ก็คือภายในบ้านเรานะที่ มันจะแคบไปหน่อยไม่เหมือนบ้านอัปโปที่ลอยหน่อย แล้วผมจะพาไปดูนอกบ้าน นะ แล้วปลาอีกตัวนึงที่ผมลืมอัปเดตก็คือ น้องปลาหางนกยูงที่ใครๆหลายคนก็เคยเลี้ยงแหละ เอ้ยแต่ผมลืมอัปเดตตัวนี้มันจะมีสองตัวที่ผมยังไม่ได้อัปเดตก็คือน้องเสือตอ แต่ว่าเสือตอ น่าจะเป็นท่อแหละทุกคน แต่ทุกคนไม่น่าเห็น เนี่ย มันจะอยู่ในท่อนี่แหละเห็นไหมทุกคนเห็นเงาไหมอ่ะ นั่นแหละคือเงาของน้องเสือตอนะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องเสือตอกันเลยดีกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีตัวแล้วมาเลย โอเคช่างมันเถอะทุกคน แล้วตัวที่ผมลืมอัปเดตตัวนี้ก็คือ น้องกบยักษ์เองแต่ว่าผมจะไม่รีวิวแล้วกันโคตรเหม็น เราไปดูสัตว์ตัวตึแล้ว แล้วก็ไปนี่ก็จะรีวิวบ้านนะ นี่คือโซนห้องน้ำนี่คือโซนห้องครัว มันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนนี่คือโซนห้องของอาก้อย ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแล้วนี่คือกรงของน้ำซ้ำกับน้ำโชค มองอะไรอ่ะแหมทำเป็นมองเอา
ทำไมไปไปเจอเหรอ
มา ใช่ ถ่ายคลิปอยู่พี่นางอย่ามายุ่ง
ทำไมน้องไม่เปิดไฟอ่ะ
ตั้งนานแล้วอ้าวอ้าว
อ่ะเดี๋ยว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 
สมัยนี่ก็คือพี่นางขออัปเดตก่อน และนี่ก็คือสองพี่น้องที่วุ่นวายมาก ไปดูสัตว์ตัวอื่นกันเลยดีกว่า ใครที่หลักใครที่อยากมาบ้านเราก็มาได้นะบ้านเลขที่ ห้าสิบทับสี่สี่ศูนย์ ซอยสิบสามหมู่บ้านพฤกษาแปดสิบห้าสิบสาม แล้วนี่คือตัวบ้านเรา นี่คือโซนบ้านของเราเอง ซึ่งบอกเลยว่ามันวุ่นวายสำหรับคลิปนี้